สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะพูดถึง part พิเศษเนาะก็คือเราได้เรียนเรื่อง การช่วยฟื้นคืนชีพในเด็กนะคะ ในบทที่1ถึงบทที่6เนาะอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของการเก็บตกเนาะก็คือเสริมบทเสริมนั่นเองนะคะทบทวนอีกรอบเนาะก็คือถ้าใครว่างก็มาดูแล้วกันอันนี้โอเค เริ่มเลยนะคะ ก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่า ห่วงโซ่ที่เพิ่มขึ้นมาจากปี 2015 นะคะ ก็คือ Recovery Chain นะคะ เหตุผลเพราะว่าในอดีตตอนปี 2015 ตั้งแต่ CPR มาเนี่ยนะคะ ก็จะสิ้นสุดอยู่ที่ CPR ขึ้น เดี๋ยวต้องดูยังไง ABC อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่า ROSC Chain ROSC นะคะ หรือ Return of Spontaneous Circulation เช่นเข้า ICU รักษาความดันเท่าไหร่ keep sat เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาบอกว่าจะมีผู้ป่วยเนี่ยหลังจากที่รอดชีวิตเนี่ยก็พบว่าจะมี 25%เนี่ยมีความผิดปกติเกี่ยวกับ cognitive การรับรู้ผิดปกติ หรือว่า 85%ก็จะมี neuro psychological deficit นะคะ ก็คือจะทำยังไงนอให้ผู้ป่วยที่รอดชีวิตจากการ CPR เนี่ยสามารถกลับมาดำเนินชีวิตให้เป็นปกติสุขมากที่สุด แปลว่าเราจะต้องมีการดูแล ฟื้นฟูต่อ เพราะว่าการที่เราช่วยเหลือฟื้นฟูในช่วงแรกเนี่ยรักษาคือทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นในช่วงแรกเนี่ยย่อมส่งผลต่อการ recovery ในช่วงที่รอดชีวิตออกไปนะคะเขาก็เชื่อเช่นนั้นเขาก็เลยมี recovery chain ขึ้นมาด้วยนะคะ ทีนี้ ก็จะมาดูอันนี้ก็เหมือนกับลักษณะของแผ่นพับนะคะ ที่เราเรียนเนี่ยที่เราเรียนพูดไปเนี่ยก็จะเป็นอัลกอริทึมนะคะ ก็คือเราสอนเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเห็นอัลกอริทึมนี้ก็อย่าได้ตกใจนะคะ ก็หลาย ๆ คนชอบขึ้นสไลด์นี้มานะคะ ก็จะให้ดูเนาะก็แบ่งออกเป็นใหญ่ๆ3 step นะคะ ก็คือเวลาที่เราจะเอาไปให้ประชาชนดูหรือว่า คนที่ไม่ค่อยได้ช่วย CPR เด็กอะไรดูเนี่ยเราก็จะต้องมีอะไรที่ใหญ่ ๆ มีภาพมี step ง่ายๆ easy นะคะ ถ้ามันยากก็ไม่มีใครอยากช่วย ก็ไม่มีใครอยากอ่านนะคะ เราก็เริ่มตั้งแต่ step ที่1นะคะ ก็คือว่า1เราต้องมั่นใจว่า scene ที่เราทำเนี่ยก็คือบริเวณที่เราทำเนี่ยปลอดภัยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมองหาว่า เอ๊ะคนไข้ของเราเนี่ยเขาหายใจเป็นอย่างไร ระดับการรับรู้สติเขาเป็นเช่นไรนะคะ ก็มาที่ step 2ต่อนะคะ step 2ต่อเนี่ยก็คือถ้าเรา ประเมินแล้วว่าคนไข้ของเราเนี่ยไม่ตอบสนองไม่หายใจหรือหายใจไม่ดีหรือว่า เราต้องการความช่วยเหลือเราก็จะตะโกนเลยค่ะขอความช่วยเหลือด้วย คราวนี้การช่วยเหลือของเราก็แบ่งออกเป็น 2 ประเด็นนะคะ ก็คือกรณีที่มีผู้ช่วยเหลือคนเดียว ก็คือ if you are alone ก็แบ่งออกเป็น 2 อันนะคะ ก็คือกรณีที่เรามีโทรศัพท์มือถือกับเราไม่มีโทรศัพท์ เราไม่ได้พกโทรศัพท์มานะคะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือมีผู้ช่วยเหลือมากมายหลายคนนะคะ ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 2 คนขึ้นไป คราวนี้เราก็จะลงประเด็นนะคะ กรณีที่มีผู้ช่วยเหลือคนเดียวล่ะ เราก็ดูว่าคนไข้เนี่ย เขาเนี่ยมี ผู้ช่วยเหลือเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า ถ้าผู้ช่วยเหลือมีโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็ให้อันแรกเลยก็คือก่อนที่จะเริ่ม CPR ก็โทรไปที่ 1669 นะคะ หรือในกรณีประเทศไทยเนาะ หรือถ้าเป็นเมืองนอกเขาก็จะเรียก911นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยค่อยกลับมาทำ CPR นะคะ โดย CPR 30 ครั้งช่วยหายใจ 2 ครั้ง และประเมินทุกๆ 5 cycle นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบริเวณที่เราเนี่ย CPR มี AED หลังจากที่เรา CPR ครบ 5 cycle แล้วเราอยู่คนเดียวนะคะ เราค่อยวิ่งไปเอา AED ใกล้ๆนั้นเอามาใช้กับคนไข้นะคะ แต่เราต้อง CPR ให้ครบ 5 cycle ก่อนนะคะ กรณีที่ 2 คือกรณีที่เราไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็ให้เรา CPR ไปเลยนะคะ ถ้าเราแบบอยู่คนเดียวแล้วแถมไม่มีโทรศัพท์ไม่ได้พกมาก็ CPR ก่อนนะคะ 30 ต่อ 2 ให้ครบ 5 cycle นะคะ แล้วเราค่อยไปเที่ยวหาโทรศัพท์แถวนั้นละ ตามคนมาช่วยแต่อย่างน้อยเราต้อง CPR ไปก่อนนะคะ แล้วก็ เมื่อเราไปหาโทรศัพท์เนี่ยเราอาจจะร่วมกับถ้าใกล้ๆที่เราอยู่มีเครื่อง AED ก็เราไปเอา AED มาด้วยนะคะ แต่ถ้ามีผู้ช่วยเหลือ กรณีต่อไปนะคะ มีผู้ช่วยเหลือมากกว่าหรือเท่ากับ 2 คนยังง่ายมากเลยนะคะ ก็คือ คนกดอกก็กดไป อีกเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยก็โทรตาม 1669 แล้วก็วิ่งไปเอา AED นะคะ ซึ่งแยกหน้าที่ออกจากกันนะคะเอาแต่ถ้ามีผู้ช่วยเหลือ 3 คนยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย คนนึงโทร 1669 คนนึงกดอก อีกคนนึงวิ่งไปเอา AED นะคะ ต่อไปเราก็มาดู step ที่ 3 นะคะ step ที่ 3 เนี่ยเป็นการ วิธีการกดอกนะคะ แล้วก็ลักษณะการกดอกที่ได้ประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะคะเขาที่เขาบอกว่าให้กดอก 30 ช่วยหายใจ 2 ครั้งนะคะ ก็คือในกรณีที่เป็น children ก็คือเด็กโตนะคะ ก็ให้ตำแหน่งที่กดเนี่ยก็จะประมาณ middle ครึ่งหนึ่งของ chest ก็คือต้องบอกประมาณง่ายๆ ถ้าไปบอก lower half ของ sternum ประชาชนเขาอาจจะไม่เข้าใจว่า sternum คืออะไรหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือก็ให้มันพูดเป็นภาษาเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือ ครึ่งหนึ่งของทรวงอกอะเอามือวางไว้ตรงนั้นแหละนะคะ แล้วก็กดให้ลึกนะคะ ก็คือประมาณ 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้ว 2 นิ้วก็มาจาก ลึกประมาณ 1 ใน 3 ของ AP diameter นั่นเองนะคะ แล้วก็โดยใช้วิธีการ one or two hand นะคะ ก็คือใช้ส้นมือเนี่ยกดลงไปนะคะ อันที่2นะคะก็คือเป็นกรณีของการกดอกแบบของ infant หรือเด็กเล็กนะคะ ก็ให้กดที่ บริเวณ middle ของ chest เช่นกันนะคะ แล้วก็ความลึกเนี่ยประมาณ1ใน 3 ของ chest depth นะคะ ก็คือ AP diameter แหละนะคะ แล้วก็ความลึกเนี่ยก็ประมาณ1ครึ่ง1นิ้วครึ่งนะคะ หรือ2 finger breadth แล้วก็วิธีการกดก็คือใช้เทคนิค2 finger breadth นะคะ แล้วก็รอจนกว่า AED มาถึงหรือว่าความช่วยเหลือของ หน่วยกู้ภัยมาถึงนะคะ อันนี้กรณีของ sequence ของการช่วยเริ่ม CPR ก็จะสงสัยว่า เราจะสอนใครว่าต้องคลำเพาหรือไม่คลำเพาบ้างนะ ก็คือโดยทั่วไปนะคะ ถ้าเรา CPR เราสงสัยคนไข้เนี่ยอาจจะต้อง CPR นะคะ เช่นไม่หายใจหรือหายใจไม่ปกติหรือหยุดหายใจ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเราบอกว่าถ้าเขาไม่ตอบสนองเนี่ยนะคะ หรือไม่หายหรือดูแล้วไม่เรียกไม่ response หรือไม่หายใจหรืออะไรเนี่ยนะคะ ไม่ขยุกขดุกกระดิกเลยเนี่ย ไม่ต้องเช็คเพาเลยนะคะ ให้กดอกไปเลยนะคะ แล้วก็แต่ถ้าสมมุติว่าเราสอน CPR ในกรณีของแพทย์กับพยาบาลนะคะ เราต้องบอกว่าถ้าสงสัยว่าผู้ป่วยอาจจะต้อง CPR นะคะ ต้องเช็คเพาอย่างน้อย 10 วินาที เมื่อคลำเพาไม่ได้ถึงเริ่มกดอกนะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างกันก็คือถ้าสอนประชาชนชาวบ้านไม่ต้องคลำเพานะคะ แต่ถ้าสอน แพทย์หรือพยาบาลให้คลำเพาด้วย เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า กรณีของการคลำเพานี่นะคะ มันต้องอาศัยทักษะค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าคนไข้ที่อยู่ๆแล้วเป็นลมล้มลงไป ไม่ตอบสนองส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเขาก็คือ near arrest แล้วแหละนะคะ ก็คืออาจจะคลำเพาได้เบามากนะคะ หรือว่าคลำยากอะ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือขนาดเราเป็นหมอเนี่ยบางทีเราอุ้ยคลำได้ไหมนะคลำได้ไหมนะใช่ไหมนะ แล้วประชาชนอ่ะเขาไม่เคยมานั่งคลำเพาอะไรบ่อยๆ เขาอาจจะไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะลดโอกาสการสูญเสียโอกาสในการกดอกเนี่ยนะคะ เราก็สอนประชาชนไปเลยว่าไม่ต้องคลำเพาแล้ว ถ้าเขาแค่เป็นลม เดี๋ยวเขาตื่นขึ้นเองนะคะ ปรากฏอ้อยตื่นเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตื่นของเขาเอง ต่อไปนะคะ ก็มาดูเรื่องลำดับการ CPR นะคะ ก็ในเด็กเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุของการ CPR ในเด็กเนี่ยนะคะ ก็เป็นที่รู้กันว่าเกิดจาก hypoxia หรือการหายใจนะคะ แต่เพื่อป้องกันความสับสนนะคะ แล้วก็ แล้วเด็กจะได้เหมือนผู้ใหญ่ แล้วก็เลยจะให้จำไปเลยว่า CAB เพราะอะไรคะ เพราะว่าสมมุติว่ากรณีที่เป็นเด็กใช่ไหมคะ เมื่อเจอเด็กปุ๊บ แล้วเรากดอก3ถ้าผู้ช่วยเหลือคนเดียวใช่ไหมคะ ก็กดอก 30 ถ้าผู้ช่วยเหลือ2คนก็กดอก 15 มันใช้เวลาแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้ Ambu และออกซิเจนเข้าไปแล้ว แล้วก็ ไม่ต้อง เพื่อลด ความ ยากในการจดจำเนี่ย คือมันมีอะไรให้เราจำเยอะมาก แล้วก็จำไปเลยว่า CAB นะคะ แต่ถ้า ABC ถ้าคนนั้นเด็กคนนั้นเกิดจากการขาดออกซิเจนนะคะ ถ้าเราบอก ABC ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าถ้าตอบ CAB เหมือนผู้ใหญ่เนี่ยถูกแน่นอนนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูวิธีการกดอกนะคะ ก็กรณีแบ่งออกเป็น2กรณีก่อนนะคะ ก็คือกรณีผู้ช่วยเหลือคนเดียว กับกรณีผู้ช่วยเหลือ2คนนะคะ เราจะมาดูกรณีแรกก็คือกรณีผู้ช่วยเหลือคนเดียวนะคะ กรณีผู้ช่วยเหลือคนเดียวเนี่ยก็คือใช้ 30 ต่อ 2 5 cycle แล้วค่อยมา evaluate หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ คราวนี้ในการเปลี่ยนตำแหน่งในการช่วยนะคะ คนจากคนที่กดอกก็ไป ก็คือหมายถึงว่าขอโทษค่ะ ถ้าผู้ช่วยเหลือคนเดียวเนี่ยถ้าครบ5 cycle เนี่ยก็ evaluate นะคะว่ามี pulse หรือว่ามี response อะไรหรือเปล่านะคะ คราวนี้ถ้าสมมุติว่ากรณีมันก็แบ่งออกเป็น 2 กรณีนะคะ ก็คือกรณี infant นะคะ ก็คือถ้าเป็น infant ใน 2020 ก็บอกว่าคุณจะเลือกใช้ two finger หรือ two thumb ก็ได้นะ อะไรก็ได้ไม่ต้องไปจำว่า ถ้าสมมุติว่าผู้ช่วยเหลือ คนเดียวให้ใช้ two finger อะไรเงี้ยนะคะ ไม่ต้องไปจำอย่างนั้นแบบ 2015 เดี๋ยวจะให้ดู 2015 นะสรุปว่าเขาบอกว่าให้ใช้อะไรก็ได้ ที่ คุณถนัดอะแล้วคุณพบว่า AP diameter ของคุณอะลึก1ใน3หลังจากที่คุณกดอกอะนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่วางก็ประมาณ just below intermammillary line นะคะ เรามาดู 2015 นะคะ ก็หลาย ๆ คนก็ยังคงคอนเซปต์นี้อยู่นะคะ คราวนี้ 2015 ก็จะสอนว่าถ้าเลือกได้นะ แล้วก็โอเคนะเราทำได้ผู้ช่วยเหลือคนเดียวใช้ two finger compression สะดวกกว่านะคะ และถ้าผู้ช่วยเหลือ 2 คนใช้ two thumb encircling hand คือใช้นิ้วโป้งสองอันสะดวกกว่า คราวนี้เราจะมานั่งวิเคราะห์กันว่า เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ กรณีที่ถ้าผู้ช่วยเหลือคนเดียวเนี่ยนะคะ ถ้าเราใช้ two finger เนี่ยนะคะ มันก็จะสะดวกกึกกึกกึกแล้วก็เสร็จแล้วก็30แล้วก็ไปช่วยหายใจสองครั้ง แต่ถ้าสมมุติว่า เราใช้ two thumb encircling hand แล้วก็อาจ จะทำได้คือแบบอาจจะทำได้ช้ากว่าอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะไปจับกว่าจะไปรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าผู้ช่วยเหลือคนเดียวเลือกได้ two finger ในปี 2015 นะ แต่ถ้าผู้ช่วยเหลือสองคนเนี่ย two thumb แน่นอนอยู่แล้ว two thumb เนี่ยมันจะมีความมีแรงมากกว่านะ ถ้า two finger กับ two thumb เนี่ยพี่เนี่ยเอา two thumb ดีกว่าพี่ถนัดกว่าเนาะคราวนี้ถ้า two thumb ถ้าสมมติว่าผู้ช่วยเหลือสองคนเนี่ย two thumb แล้วก็ กดอกแบบนี้แล้วก็ช่วยหายใจ ไปนะคะ แต่ว่าในปี 2020 บอกว่าโอ้ you จะเอาอะไรก็ได้เอาตา two thumb ก็ได้ two finger ก็ได้แต่ว่าขอให้ AP diameter เนี่ยลึก1ใน3แล้วกันนะคะ แต่ว่า ก็เพื่อป้องกันความสับสนอาจารย์พี่ฟังจากไอประชุมวิชาการหลาย ๆ อันเนี่ยนะเขาก็บอกว่าจะกดอย่างนี้อยู่ก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรก็คือมันก็โอเค มันก็มีเหตุและผลตรรกะว่าเออทำไมผู้ช่วยเหลือคนเดียวถึงเป็น two finger ใน 2015 นะ แล้วก็ผู้ช่วยเหลือสองคนถึงเป็น two thumb encircling hand เนาะโอเค คราวนี้เขาบอกว่าแต่ว่าเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่า น้องเนี่ยใช้ การใน infant เนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ 2 นิ้วไม่ว่า two thumb หรือ two finger ไม่ในปี 2020 เนี่ย คือเราอ่ะกดแล้วแรงไม่มีไม่ถึง1ใน3 AP diameter นะคะ เราสามารถกลับมาใช้ one hand heel of one hand ก็คือ one hand เทคนิคก็ได้นะคะ คือประเด็นสำคัญใน 2020 คือทำไงก็ได้ให้ กดอกให้ adequate depth นะโอเคไหม1ใน3ของ AP diameter แค่นั้นเอง เทคนิคอะไรไม่ว่ากัน แต่ว่ามันแตกต่างจาก 2015 ที่ก็จะมีล็อกสเปคนิดหน่อยว่าเออถ้าผู้ช่วยเหลือคนเดียวใช้อะไร ผู้ช่วยเหลือสองคนใช้อะไรนะคะ อันนี้แต่ว่าถ้าอาจารย์เขาสอนอะไรน้องก็เอาตามนั้นแหละนะ <laughs> ต่อไปนะคะก็ถ้า children เนี่ยนะคะ ก็จะใช้ one or two hand technique ไปเลยเนาะโอเค แต่กรณีผู้ช่วยเหลือ 2 คนนะคะ ก็ปกติแล้วถ้าผู้ช่วยเหลือ 2 คนเนี่ย การที่เราใช้ 15 ต่อ 2 มันก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้ออกซิเจนมากกว่าถูกไหมคะ ถ้า 30 ต่อ 2 มันก็อาจจะได้ออกซิเจนแค่5 cycle แต่ว่าถ้า 30 15 ต่อ 2 เนี่ยได้ถึง 10 cycle เนาะโอเค เทคนิคที่แนะนำนะคะ ในกรณีของ two thumb encircling ไอ้ผู้ช่วยเหลือ 2 คนนะคะ ก็คือ two thumb encircling hand technique นะคะ แต่กรณีที่ไม่สามารถโอบผู้ป่วยได้ก็ใช้ one hand เลยนะคะ ก็ประมาณนั้น ต่อไปนะคะ ก็มาดูวิธีการเปิดทางเดินหายใจเนาะ ทางเดินหายใจกรณีที่ไม่มี cervical spine injury นะคะ ก็เปิดด้วย head tilt chin lift เพราะต้องแหงนคอใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าสงสัย cervical spine injury ก็ให้ใช้ jaw thrust maneuver ก่อน แต่ว่า jaw thrust นี่จะมีสักกี่คนนอที่จะทำได้โอเค adequate มันยากอยู่นะ ถ้าไม่เคยทำเราก็อาจจะใช้ ถ้าเราทำไม่ได้เราไม่ถนัด ก็ไม่ผิดที่เราจะทำ head tilt chin lift เพื่อ save life คนไข้ไว้ก่อน โอเคนะคะ ต่อไปการเป่าปากนะคะ ก็คือถ้าเด็กเล็กมากนะคะ ผู้ช่วยเหลือก็เป่าปากครอบจมูกกับปากไปเลย กับปากเด็กไปเลย คือครอบทั้งจมูกทั้งปากอมแล้วก็เป่าไปเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กโตเราก็ต้องบีบจมูกใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ผู้ช่วยเหลือเป่าเข้าไปในปาก เพราะว่าน้องคงปากน้องคงไม่ใหญ่มากพอในเด็กโตนะคะ เด็กที่โตมากๆเนี่ย ปากคงไม่ใหญ่มากพอที่จะอมทั้งปากทั้งจมูกเหมือนเด็กนะคะ แล้วก็เลือกปิดจมูกแล้วก็เป่าปากนะ ต่อไปการเลือกแมสนะคะ เราจะเลือกแมสขนาดไหนดีเราก็ต้องเอามาลอง try ก่อนว่าโอ้ขนาดนี้ดีไหมขนาดนี้ดีไหมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีหลาย ๆ แมสหลาย ๆ ขนาดนะคะ ก็เราก็จะใช้วิธีการดูว่าครอบจมูกกับปากได้ seal ดีเนาะแล้วก็แมสไม่กดหัวตา seal ไว้สนิทนะคะ แล้วก็สามารถจับ easy clamp technique ได้นะคะ มาดู airway management นะคะ ในเรื่องของ airway management เนี่ยรอบ 2020 เนี่ยก็จะช่วยหายใจด้วยอัตรา 20-30 ครั้งต่อนาทีนะคะ แล้วก็เขาก็เน้นย้ำว่าถ้าใส่ท่อช่วยหายใจไม่สำเร็จไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถทำ bag mask ventilation ได้ จะมีประสิทธิภาพถ้าเรา bag mask ventilation เข้าดีนะ มีค่าเทียบเท่ากับการใส่ tube นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกใช้ NIN 1ไม่ต้องไปกังวลว่าเราไม่ได้ใส่ tube ทีไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ เรื่องต่อไปก็คือเราพิจารณาใช้ tube แบบมี cuff แทนนะคะ มี cuff แทนแล้วนะรอบนี้นะ CPR แล้วก็เราไม่ต้องใช้routine cricoid pressure แบบในอดีตแล้วนะคะ มาดูแนวทางการให้ยานะคะ แนวทางการให้ยาค่ะก็บอกว่าการให้ยาทาง IV หรือ intraosseous ดีกว่าการให้ยาทาง tube เนื่องจากการให้ยาทาง tube มี absorption ที่ไม่แน่นอน คำถามก็คือทำไมก็ถึงพูดถึงทั้ง tube ทั้ง intra ทั้ง IV ก็คือเหตุผลก็คือจะมีคนไข้ที่arrest บางคนนะคะ ที่เราหา IV ไม่ได้จริงๆ แต่เราใส่ tube ได้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้กลุ่มนี้น้องสามารถที่จะเอา ระหว่างรอเวลาน้องสามารถที่จะเอายาใส่ทาง tube ไปได้ก่อนนะคะ แล้วก็แต่ถ้าน้องหา IV ได้ให้เอามาให้ทาง IV เพราะว่าการให้ยาทาง tube เนี่ยไม่รู้มัน absorption เท่าไหร่ นั่นคือเหตุผลนะคะว่าทำไมเขาถึงพูดถึงทั้ง IV ทั้ง endotracheal tube อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน intraosseous มีค่าเท่ากับ IV นะคะ แต่ว่า intraosseous ก็จะต้องอาศัยแบบ การเรียนรู้การฝึกฝนนะคะ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนก็อาจจะไม่ถนัดนะคะ เรียนก็เราก็มักจะถนัด IV เนาะ มากกว่า คราวนี้สำหรับยาอีพิเนฟรินนะคะโดสแรกเนี่ยนะคะ เราก็ควรจะให้ภายใน 5 นาทีนับจากการเริ่มกดอกนะคะ ที่เขาบอกว่า as soon as possible ก็คือภายใน 5 นาทีนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ ก็ run ยาทุก 3-5 นาที จนกว่า return of spontaneous circulation นะคะ ต่อไปนะคะ กรณี shock refractory VFib หรือ pulseless VTach นะคะ เลือกให้ amiodarone หรือ lidocaine ก็ได้นะคะ เราไม่แนะนำโซเดียมไบคาร์บเป็นยา routine แต่จะพิจารณาให้ในผู้ป่วยกลุ่ม 1 Hyper K 2 sodium channel blocker นะคะ เช่นกินยาได้ยา tricyclic antidepressant นะคะ พวกนี้ก็มักจะเป็นเด็กที่ไปแกะยาในกระป๋องยามา แล้วก็เด็กพวกนี้ก็จะมี metabolic acidosis แล้วก็ respiratory alkalosis ได้นะคะ แล้วก็เราก็ไม่แนะนำแคลเซียมให้เป็น routine เช่นกันนะคะ แต่เราจะพิจารณาให้ในกรณีที่มี hypocalcemia calcium channel blocker overdose hypermagnesemia และก็ hyperkalemia นะคะ ต่อไปการให้ยาในเด็กอ้วนนะคะ เด็กอ้วนมากพ่อแม่เลี้ยงดีเนี่ยนะคะ ลูกคนปัจจุบันก็ลูกน้อยๆนะคะ คือเบื้องต้นเนี่ยก็มีหลักการคิดก็คือเบื้องต้นเนี่ย ให้ตามน้ำหนักจริงไปก่อน แต่ต้องไม่เกิน adult dose นะคะ2ถ้าได้แถบวัดความยาวมาก็ใช้แถบวัดนั้นวัดนะคะ ว่าความยาวเนี้ย สูงเท่านี้จะมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะคะ อันที่3แต่ถ้าเราไม่ทราบน้ำหนักแล้วเราก็ไม่มีแถบวัด เราอาจจะประเมินจากการกะประมาณเอานะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีตรรกะไม่เพี้ยนนะคะ คือเราทุกคนมักจะบอกโอ้ฉันเนี่ยเป็นคนที่มีวิธีคิดดีเนี่ยแต่ว่า เพี้ยนไม่เพี้ยนนี่ ก็ดูง่ายๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทายเราลองฝึกทายถ้าเราทายอะไรก็ผิดเนี่ยเราก็ต้องแบบเรียนรู้เพิ่มทักษะเอานะคะ ต่อไป การทำ defib นะคะก็บอกว่ากรณี AED นะคะ ถ้าสมมติว่าinfant หรือเด็กอายุน้อยกว่า 8 ปีนะคะ ก็ให้เลือกใช้ AED สำหรับเด็กที่ลดปริมาณไฟฟ้าได้นะคะ เพราะว่าพี่เคยทำเรื่องซื้อ AED สำหรับเด็กเขาก็จะถามว่าไอ้หมอจะเอาแบบกี่จูลบ้างอ่ะเดี๋ยวเขาปรับให้อะไรก็คือเอาจะเอาแบบ100จูล200จูลอะไรเนี่ยเขาก็จะมีสเปคของแต่ละเครื่องก็คือถ้าเราอยากได้กี่จูลเราก็บอกเขามันก็จะปล่อยครั้งแรกกี่จูลปล่อยครั้งที่2กี่จูลแต่มันไม่ใช่ปล่อยครั้งแรก200จูลเหมือน AED ผู้ใหญ่นะคะ เข้าใจเนาะต่อไปกรณี infant นะคะ ก็เป็นเด็กเล็กๆเนาะถ้าเลือกได้เนี่ยเราก็เลือกใช้ manual ดีกว่า เพราะว่ามันสามารถปรับจูนได้ละเอียดกว่านะคะ แล้วก็แม่นยำกว่า การที่เราเลือกใช้จูนที่เหมาะสมกับ น้ำหนักแล้วก็อายุของเด็กเนี่ยมันจะทำให้ลดโอกาสเกิด myocardial injury ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าไม่มี manual defib นะคะ หรือ AED สำหรับเด็กนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ใช้ AED ผู้ใหญ่ไปเลยนะคะ แต่สิ่งที่เราจะต้องคือมันมีประโยชน์มากกว่าถ้าชั่งน้ำหนักกัน เพราะว่าถ้าคือ EKG เป็น VFib VTach pulseless VTach ถ้าเราไม่ได้ defib เนี่ย โอกาสที่จะ arrest แล้วก็เอาไม่ขึ้นกลายเป็น asystole สูงมาก แต่ถ้าสมมุติว่าเรามี AED ผู้ใหญ่นะคะ เราลอง try แม้ว่าจะ 200 จูลปั้งเข้าไป โอกาสที่คลื่นไฟฟ้าหัวใจเด็กกลับมามี แต่แลกกับ myocardial injury เรายอมแลกนะคะ เพราะฉะนั้นคือเหตุผลว่าไม่ต้องกังวล ถ้าเรามี AED ผู้ใหญ่ เราใช้ AED ผู้ใหญ่ไปเลย กรณีที่เราไม่มี AED เด็กหรือว่า manual defib ของเด็กนะคะ ต่อไป ถ้าเราจำเป็นต้องใช้ paddle หรือว่า self adhesive electrode นะคะ ก็คือหรือ pad อะที่เป็นกระดาษลอกแล้วก็ไปแปะนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่ามันเด็กตัวเล็กมากแต่แผ่นนี้มันใหญ่มากเลย แล้วก็เราติดแบบ keyword นะ ก็คือต้องมีช่องว่าง ถ้าน้องติด anterolateral ไม่ได้ ไม่มีช่องว่างให้แปะเด็กตัวเล็กมาก ให้แปะเป็น anterior และ posterior นะคะ นี่ก็คือ concept ก็มีอยู่แค่นี้ การแปะ paddle หรือ pad อาจจะแปะได้สองแบบคือ anterior lateral และ anterior posterior นะคะ ก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าจะใช้ paddle หรือ pad คำถามว่า paddle ก็คือ e paddle อะที่เราไปตั้งหนึ่งสองสามช็อกไปช็อกอะไรนะคะ กับ pad ก็คือ self adhesive pad แบบ pacer ที่ลอกกระดาษแล้วไปแปะเนี่ยสองอันเนี้ยประสิทธิภาพเท่ากันนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะใช้อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปเรามาดูการประเมินว่าเรา CPR โอเค ดีไหม adequate ไหมนะคะ แล้วก็หรือว่าโอกาสที่จะรอดมีไหมเราก็ดูจากอะไรได้บ้างคือ A line A line นี่ไม่ใช่เราไปแทงใหม่นะคะ คือกรณีที่เด็กคนนี้มี A line อยู่แล้วนะ เช่นอยู่ใน ICU กรณีเราก็จะมาดูว่าเราจะดูอะไรเราใช้กรณี CPR ที่ผู้ป่วยมี A line อยู่แล้วนะคะ เราจะใช้ diastolic blood pressure เพื่อประเมิน CPR quality นะคะ เขาพบว่าผู้ป่วยจะมีโอกาสรอดชีวิตได้มากขึ้น ถ้า CPR ไปแล้ว 10 นาที แล้วก็มี diastolic blood pressure นะคะ ก็คือมากกว่า 25 มิลลิเมตรประหลอดใน infant แล้วก็มากกว่า 30 ใน children นะคะ อันที่ 2 end tidal CO2 นะคะ ก็อันนี้เนี่ยก็จะคือแค่ประเมินว่าเรากดอกใช้ได้ไหมนะคะ ก็คือเอาไว้ช่วยประเมินการกดอก หลักการคิดง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเรากดอกดีเลือดไปเลี้ยงที่ปอดดี CO2 ก็จะออกมาเยอะถูกไหมคะ แต่ว่าจะพบว่าการกดอกนี่นะ กดให้เจ๋งยังไงนะ cardiac output ที่ออกมาก็แค่ประมาณ 20-30%เอง ประมาณ 30%ของ blood ของ cardiac output ปกติที่ออกมา ดังนั้น CO2 end tidal CO2 มันไม่สามารถมากเท่าปกติ เท่ากับปกติตอนที่ว่า หัวใจเราบีบตัวปกติอะคือ ROSC แล้วอะอันนั้นอะมันต้อง CO2 มากกว่าอยู่แล้ว แต่ว่า กรณีที่เรากดอกเนี่ย end-tidal CO2 อะก็มากแหละ แต่มันไม่ได้มากเท่ากับ 30 3 40 อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น มันก็จะมากแค่ว่าถ้าเรากดอกดีอะก็เป็นตัวคิดชี้ว่าเลือดไปเลี้ยงปอดได้ดีนะแปลว่าโอเคเลขคุณกดอกใช้ได้ แต่ถ้าเรากดอกทั้งลึกดีเร็วดี แต่มันก็ยังไม่ขึ้นเนี่ย ก็พึง evaluate ได้เลยว่าโอ้คนนี้น่าโอกาสรอดชีวิตได้ ต่ำก็คือไม่น่ารอดชีวิตอะเพราะเราทำทุกอย่าง perfect มาแล้วใช่ไหมถ้าเราทำเรากดอกลึกอย่างน้อย1ใน3อัตราเร็ว100ถึง120ทุกอย่างดี แต่ end-tidal CO2 ไม่ขึ้นไม่ดีเลยยัง 4 5 6 4 5 6เนี้ย คนเนี้ยโอกาส arrest แล้วก็ CPR ไม่ขึ้นเนี่ยสูงมาก อันนี้ก็คือเป็นหลักการคิดนะคะ คราวนี้ CPR feedback นะคะก็คือเป็นตัวที่ช่วยสะท้อนว่าเรากด หัวใจเด็กเนี่ยด้วยอัตความลึกที่ดีหรือว่าอัตราเร็วที่โอเคหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติว่าความลึกแล้วก็อัตราเร็วที่มันไม่โอเคนะคะ เครื่องก็จะบอกว่ากดให้ลึกกว่านี้นิด กดให้เร็วกว่านี้อีกหน่อย อันเนี้ยก็จะทำให้เราอ่ะโอ้ตายแล้วเมื่อกี้เรากดอกเราอู้ไปแล้วเราเหนื่อยเราหมดแรงเฮ้ยเธอเธอมากดแทนเราเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยก็คือการกดอกเนี่ย จะทำได้ adequate ได้ adequate กว่านะคะรวมถึงมีการประเมิน CCF ก็คือระยะเวลาที่กดอกแล้วก็หยุด หารด้วยเวลาที่ CPR ทั้งหมด ว่าเนี่ยเราหยุดไปนานเท่าไหร่อะไรพวกนี้มันจะมีการประมวลผลมาให้เราหมดเลย เราจะรู้ว่าโอ้เรามีpitfall ตรงไหนบ้าง เราไม่โอเคตรงไหนบ้างเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้เรากดอกได้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไป Echo นะคะ เครื่อง Echo เนี่ยนะคะ ช่วยหาสาเหตุของ cardiac arrest ได้นะคะ ในบางอย่างนะ เช่น pericardial tamponade นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดู ECMO นะคะ เพราะว่า ECMO เนี่ยก็เอามาใช้ก็คือบางครั้งเนี่ย ปอดหรือหัวใจของเราเนี่ยของเด็กไม่ใช่ของเรานะของเด็กเนี่ย แย่มาก คือการที่เราให้ ECMO เนี่ยก็คือเพื่อที่ซื้อเวลาในให้เรารักษาเด็ก เพื่อที่ทำให้ปอดหรือหัวใจของเด็กเนี่ย ได้ฟื้นตัว ใช่ไหมคะเพราะว่าเด็กเนี่ยเราทุกคนก็จะมีขบวนการซ่อมแซมตัวเอง แต่ว่าถ้าปอดก็พาปอดก็แย่แบบ pneumonia เละเทะไปหมดเลยแบบ มันก็สามารถเลือดจะไปฟอกที่ปอดก็ไม่ดีถูกไหมแต่ถ้าเรามีเครื่องเครื่องหนึ่งซึ่งสามารถที่จะเป็นทางผ่านเหมือนกับเอาไปฟอกออกซิเจนเอามาแล้วก็ส่งมาที่หัวใจ เอาให้ปอดนั่นน่ะได้รักษาตัวเองหรือว่าให้ร่างกายได้แบบ ฟื้นฟูตัวเองก่อน ก็คือซื้อเวลาไปก่อน เขาก็เลยเรียกว่า ECMO ก็คือเอาเลือดคนไข้ไปเข้า ECMO คือเข้าปอดเทียมไปก่อน เราเวลาร่างกายฟื้นตัว แล้ว เราก็ค่อยให้คนไข้เนี่ยกลับ มาใช้หัวใจแล้วก็ปอดของตัวเองบีบตัวนะคะพวกนี้ก็คือจะมีเขาก็บอกว่ากลุ่มที่จะรอดชีวิตได้สูงๆเนี่ยที่โอเคเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มพวก myocarditis เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็จะต้องอยู่ในที่ที่มีคนทำได้ผู้เชี่ยวชาญทั้งพยาบาลทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเรามาดู post cardiac monitoring care treatment แล้วก็ monitor นะคะ ก็พบว่า post cardiac arrest syndrome นะคะ ก็สิ่งที่อาจจะเกิดได้ภายหลังจาก cardiac arrest นะคะ ซึ่งมันเกิดได้อยู่แล้วแหละ ก็คือ 1 brain injury เนาะ2ก็คือ myocardial dysfunction 3 ก็คือพวก systemic อวัยวะต่างๆ ischemia ไตวายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมี reperfusion response เนาะ อันต่อไปก็คือมี persistent precipitate pathophysiology ต่างๆนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูหลังจากที่เราจะต้องเรา CPR ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราจะต้อง monitor เพื่อที่จะ identify แล้วเอามารักษาต่อนะคะ ก็มีอะไรบ้างก็คือคนไข้ hypotension ไหมจากอะไรเพราะอะไรแล้วก็ต้องรักษาอย่างไรเราต้องรู้เนาะสองมี fever ไหมสามมี seizure ไหม ถ้ามีเนี่ยเราต้องพยายามทำยังไงให้ยาหรือว่า manage ยังไงไม่ให้ชักซ้ำนะคะ ต่อไปมี acute kidney injury ไหมมี renal fail ไหมเราจะต้องทำยังไงต่อไป เรื่องต่อไปก็คือมี oxygenation และ ventilation เช่นไรนะคะ เป็นจากอะไรแล้วก็ต้องรักษาอย่างไร แล้วก็ electrolyte imbalance ไหมนะคะ โอเค ก็เรื่องเสริมที่จะทำเป็น part ที่7นะคะ อันนี้คือถ้าใครว่างก็มาดูแล้วกันนะคะ ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะ ก็ขอสิ้นสุดเพียงแค่นี้นะคะ